วันบันเทิงมาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสาวสวยมากความสามารถอย่างขวัญ อุษามณี จะมาเผยชีวิตการเป็นเจ้าของธุรกิจ จะเป็นยังไงไปติดตามกันใน Entertain Mouse ค่ะ
Entertain Mouse
ขอเมาส์หน่อยนะ
นักแสดงสาวสวยอย่างขวัญ อุษามณีที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า สามสิบสาม ปี ฝากผลงานการแสดงเอาไว้ก็มากมาย และอีกหนึ่งบทบาทนั่นก็คือการเป็นเจ้าของแบรนด์ cosmetic ที่ทำมาแล้วกว่า ห้า ปีเธอบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องแก้ปัญหาและฝ่าฟันอุปสรรคนับครั้งไม่ถ้วน
ทุกอย่างง่ายหมดค่ะ ยากอย่างเดียวเลยเกี่ยวกับเรื่องความซื่อสัตย์ของคน มันหลายรูปแบบโดนโกง โดนหลอกที่มันแย่นะ มันมาจากคนใกล้ตัวกับคนที่เราไว้ใจ อย่างอันเนี้ยที่ขวัญเจอขวัญขวัญก็ท้อนะ แต่ขวัญแค่รู้สึกว่าเขาเอาไปได้แค่นี้อะขวัญเชื่อว่าไม่ว่าใครจะทำอะไรไม่ดีกับเรา กฎหมายคุ้มครองเรา ความรู้คุ้มครองเรา
และด้วยประสบการณ์การทำธุรกิจของขวัญนี่เองค่ะ เธอจะนำมาใช้ถ่ายทอดและเป็นแนวทางให้กับเหล่าไอดอลยอดนักขาย กับการทำหน้าที่เทรนเนอร์ในรายการ Survivor ภารกิจพิชิตยอดขาย ที่ตอนนี้เธอมีลูกทีมแล้ว ห้า คน ตามดูกันต่อวันเสาร์นี้ หกโมงเย็นทางช่องวัน สามสิบเอ็ด
อย่าเพิ่งไป อยู่ตรงนี้จนกว่าจะปลอดภัยก่อน
รักว้าวุ่นของวัยรุ่นแอบรักฟินไม่พักเลยจริงๆค่ะสำหรับซีรีส์ My Love Mix Up เขียนรักด้วยยางลบของคู่จิ้นสุดฮอตเจมีไนน์ โฟร์ทงานนี้ทั้งสองหนุ่มเขาก็เลยขอเผยความลับในวัยเรียน ว่าเวลามีคนที่ตัวเองแอบชอบ พวกเขาจะหาวิธีบอกแบบนี้ค่ะ
เคยเขียนเขียนแบบว่าจดหมายร่างจดหมายรัก ไม่ใช่จดหมายรักหรอกแบบว่า วันนี้อ่าวันนี้เจอเขาใช่ไหมเราจะพูดอะไรกับเขาดีอะไร
ชอบใครก็บอกเลยถ้ามันจะไปเขียนทำไมให้มันยุ่งเหยิงเฮ้ย เราเขียนแล้วมันก็ยุ่งเหยิงมันเลยกลายเป็นซีรีส์ไง
ซีรีส์ My Love Mix Up เขียนรักด้วยยางลบ ทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
กลับมาช่วงสุดท้ายไปกันที่เวทีการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ เรียกว่ายิ่งใกล้วัน final กิจกรรมก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เมื่อวานนี้เหล่าสาวงามเขาทำกิจกรรม Black Room เป็นวันแรก ไปติดตามภาพบรรยากาศกันค่ะ Black Room หรือการสัมภาษณ์ทัศนคติเชิงลึก เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างความกดดันและตื่นเต้นให้เหล่าสาวงาม Miss Universe ไม่น้อย ดูจากภาพที่เกิดขึ้นรอบแรกเมื่อวานนี้ สาวงาม ยี่สิบ คนกลุ่มแรก แต่ละคนก็มีการเตรียมตัวก่อนเข้าสัมภาษณ์ บางคนก็ไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวจิตใจให้คลายความตื่นเต้น ซึ่งบรรยากาศในการสัมภาษณ์ข้างในมันกดดันมากจริง ๆ เพราะคณะกรรมการจะพยายามถามเพื่อที่จะหาตัวตนจริง ๆ ของผู้เข้าประกวด และทำให้ตัวผู้เข้าประกวดปลดล็อกในหลาย ๆ เรื่อง จนบางคนเสียน้ำตาเลยก็มี
เข้าไปแล้วก็เหมือนเขาพยายามช่วยปลดล็อกเรา แล้วเราก็รู้สึกโดนปลดล็อกจริง ๆ ค่ะ
สำหรับเกดก็ดีใจค่ะที่เหมือนว่าสิ่งที่คนอื่นเห็นว่าเราเป็นยังไงกับสิ่งที่เราเป็นเราจริงๆอ่ะคนอื่นเขาได้รู้ว่าเราคิดอะไรแล้วก็เป็นยังไง
ก็คือเขาก็ได้เห็น pain point ของเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นแบบนั้นจริงๆเออหนูก็ยอมรับว่าวันนี้หนู ยังไม่สามารถแก้ pain point นั้นได้แล้วแต่ถามว่าดีใจไหมดีใจที่เขาเห็นข้อดีของเราเหมือนกันค่ะ
ที่หนูร้องไห้หนูไม่ได้เสียใจนะ หนูรู้สึกว่า มันตื้นตันใจมากกว่าที่เวลามีใครมาสอนเราหรือบอกเราหรือแกะตรงนั้นออกจากเรา เพราะว่าชีวิตของเราอะ เราเลือกเองทำเองทดลองด้วยตัวเองไม่ได้มีใครมานั่งบอก แต่วันนี้รู้สึกปลดล็อกแล้วค่ะ
ติดตามชมการถ่ายทอดสด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ รอบ Preliminary ในวันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้เวลา หนึ่งทุ่มตรง และรอบ final วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมเวลา สองทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด วันบันเทิงวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ